สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Thailand นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เจอกันเป็น EP ที่ 36 นะคะ วันนี้ลงคลิปวันที่ 31 นะคะ สิงหาคม วันเสาร์นั่นเองนะคะพรุ่งนี้ก็จะทราบผลแล้วนะว่าจะเป็นอย่างไรแอดมินก็พยายามเร่งสรุปให้ตามนี้เลยนะสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลของล่องใต้อย่างเดียวนะคะไม่เกี่ยวกับขึ้นเหนือนะคะเพราะเดี๋ยวแอดมินจะวิเคราะห์ขึ้นเหนือให้อีกทีหนึ่งน่าจะวันนี้ช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะ สำหรับนะคะในส่วนของล่องใต้ก่อนจะไปรับชม ย้ำอีกทีนะคะว่าเป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างมีสติด้วยแล้วกันนะชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่าน เพราะว่าสิ่งที่แอดมินนำมาวิเคราะห์ก็เป็นข้อมูลจากหลายๆ อาจารย์จากหลาย ๆสำนักใบติว แล้วก็มารวบรวมแล้วก็มาสรุปเป็นตัวเลขที่น่าสนใจให้นั่นเองนะคะ มีโอกาสอาจจะผ่านไม่ผ่านก็ได้นะคะแอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ไม่ว่ากันเนาะผลจะเป็นอย่างไรก็ทำหน้าที่เต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ ให้กำลังใจกันดีกว่านะคะ สำหรับในคลิปนี้มาเริ่มต้นเลยล่องใต้อย่างเดียว 1 กันยายนสัญจรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ไม่แน่ใจว่าสูตรแต่ละสูตรจะสามารถสู้ศึกสัญจรได้หรือไม่สำหรับในรอบนี้ต้องบอกว่าแอดมินนำมาวิเคราะห์ทั้งหมด 20 สำนักที่เป็นข้อมูลที่ชี้ลงล่างอย่างเดียวหรือว่าล่องใต้อย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ไปสับสนตัวเลขกับในส่วนของขึ้นเหนือเนาะพอแบบถ้าเอาขึ้นเหนือมาวิเคราะห์ล่องใต้มันจะสับสนและตัวเลขมันก็จะเป๋ได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นพยายามคัดแล้วและก็คัดอีกจนนาทีสุดท้ายแล้วก็ได้ผลมาเป็นแบบนี้นะคะ แอดมินขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแล้วกันว่า 20 สำนักนะที่ให้มานะในส่วนของล่องใต้มีอะไรบ้างเอาเป็นว่าไปดูผลของการวิเคราะห์เลยแล้วกันนะคะ สำหรับการวิเคราะห์ในรอบนี้นะคะ ต้องบอกว่าตัวเด่นล่องใต้ก็คือเลข 9 นั่นเองนะคะแนนค่อนข้างทิ้งห่างจากหลายๆ ตัวเลขค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับ 1 กันยายนนี้ล่องใต้ตัวเด่นเน้นที่เลข 9 นะคะและต้องบอกว่ารูปแบบก็คือ 9xx9 นะคะท่านผู้ชมเนาะ9 จะมาให้เห็นจริง ๆ หรือไม่ก็ลองพิจารณาดูกันและกันนะคะสำหรับในส่วนของตัวรองนะก็คือเลข 0 เลข 2 แล้วก็เลข 3 นั่นเองนะหลายท่านบางไม่ใช่หลายท่านบางท่านแล้วกันเนาะอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมให้ตัวเลขเยอะจังนะก็ไม่ได้เยอะนะ ตัวเด่นก็คือ 9 ตัวเดียว แต่ว่าตัวรองก็ต้องให้ไปนะเป็นตัวที่จะนำไปประกบชุดเป็นชุด 2 ตัวล่องใต้นั่นเองนะท่านผู้ชมอ่ะเมื่อสักครู่มีคอมเมนต์เด้งขึ้นมานะคะที่จริงแล้วเราก็เคยวิเคราะห์ในส่วนของเพื่อนบ้านในส่วนของลาวพัฒนาไปเนาะว่า ถ้ารอบไหนลาวพัฒนาออกก่อนนะคะออกก่อนไทยนะตัวเลขมันจะค่อนข้างมาคล้ายๆกันอยู่เหมือนกันเนาะก็จะเห็นว่า ออกอะไรไปนะท่านผู้ชมลองดูแล้วกันว่าลาวพัฒนาเมื่อวานกับไทยพี่ไทยที่จะออกพรุ่งนี้จะมีตัวเลขความคล้ายคลึงกันหรือไม่นะแอดมินมองว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียวนะคะ อ่ะนี่ก็คือให้ข้อสังเกตนิดนึงนอกเรื่องหน่อยนะคะสำหรับตัวรอง 0 2 และก็3นะเพราะฉะนั้นสามารถจับเป็นชุดตัวเด่นล่องใต้อย่างเดียวตามนี้เลยนะคะก็คือชุดเด่น 09 นะ29 39 นะส่วนชุดรองก็คือ 02 03 แล้วก็ 23 นั่นเองตัวเลขที่แอดมินอ่านไปทั้งหมดหมายความว่าสามารถกลับตัวนะกลับตัวได้นะคะมีโอกาสกลับตัวมา 50-50 เลยแต่ว่าไม่ได้บอกว่าไม่ได้เขียนให้นะแต่เข้าใจความหมายตรงกันนะคะตามนี้เลยเนาะต้องบอกว่าก็เป็นตัวเลขที่แอดมินชอบส่วนตัวแล้วก็เป็นตัวเลขที่ซื้อไว้ก่อนที่จะวิเคราะห์แล้วบางตัวอยู่เหมือนกันอย่างเช่นที่ได้โชว์ให้ดูในสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ23นะคะ2332หรือว่า29แบบเนี้ยก็ชอบอยู่เหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมลองพิจารณาดูว่าตัวเลขที่แอดมินวิเคราะห์ให้สำหรับรอบนี้ชอบตัวไหนเด่น9ชอบหรือเปล่าหรือว่าไปชอบตัวรอง023แล้วก็ชุด2ตัวชอบชุดไหนอย่างไรลองแสดงความคิดเห็นดูเดี๋ยวแอดมินจะไปอ่านดูว่า FC นะวิเคราะห์ได้เหมือนกับแอดมินหรือไม่อย่างไรนะคะอ่ะเด่น9ถ้า9มาจริงๆสำหรับรอบสอบนี้ล่องใต้อย่างเดียวท่านผู้ชมมองว่ามีโอกาสที่จะมา9อะไรได้บ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับรอบสอบนี้มีหลายใบติวที่ให้เลขเด่น9ในส่วนของล่องใต้มาอยู่เหมือนกันนะคะที่เด่นๆเลยจะเป็นสูตรนะที่แอดมินช่วงหลังๆนี้ค่อนข้างที่จะนำเสนอสูตรหลายๆสูตรไม่ว่าจะเป็นสูตรในส่วนของขึ้นเหนืออย่างเช่น10 บนคงที่เนาะเขาพูดไปแล้วนะแต่ว่าสูตรล่องใต้ก็จะมีนะเขาเรียกว่าสูตรล่างตัวเดียวซึ่งหลายสำนักเนี่ยทำออกมาได้ที่เลข9นะคะท่านผู้ชมและต้องบอกว่า เป็นสูตรที่ถ้าดูผลงานเก่าย้อนหลังเนี่ยเข้าต่อเนื่องมาหลายรอบนะคะท่านผู้ชมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณ 80-90% ที่ผ่านเข้ารอบนะรอบนี้ได้ที่เลข9สำหรับตัวเด่นล่องใต้นะท่านผู้ชมก็ถือว่ามาตรงกับการวิเคราะห์ที่แอดมินวิเคราะห์ให้ที่ตัวเด่น9นี้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ในส่วนของมาโตค่าล้านเปอร์นะคะรอบที่แล้วก็ ผ่านเข้ารอบเนาะถ้าจำไม่ผิดรอบนี้0กับ9นะคะก็ถือว่ามีตัว9เนี่ยให้โดดเด่นอยู่เหมือนกันนะคะหรือแม้กระทั่งเป็น ข้อมูลจากหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์หรือว่านักวิเคราะห์นะคะที่ให้มาในรอบที่แล้วล่องใต้28ตัวเดียวรอบนี้เขาให้29มานะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจสำหรับ29เนาะแอดมินก็ลองไปแง้มๆดูหลายที่นะว่ามีตัวเลข29ขายหรือเปล่าต้องบอกว่าค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันสำหรับ29แต่ว่าก็ได้ สลากกินแบ่งรัฐบาลมาอยู่เหมือนกันนะสำหรับเลขท้าย29นี้นะคะแต่ต้องบอกว่ามันมีโอกาสที่จะมาตัวกลับ92ได้อยู่เหมือนกันแต่ทำไมแอดมินถึงวาง29ไว้ให้นะคะก็ต้องบอกว่าก็จะไปเทียบดูกับในส่วนของแอดนะในส่วนของ หลายๆมันอาจจะมาที่92ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไปเทียบกับแอดเส้นหมี่นะสูตรที่เข้าดีก็คือ10ล่องใต้หรือว่า10ล่างนะเขาจะให้มาที่ในรูปแบบของ 9x เพราะฉะนั้นถ้าจะเอา9มาวางที่หลัก10ก็ไม่มีปัญหานะคะท่านผู้ชมในส่วนของ 9x หรือว่า92ได้อยู่เหมือนกันแต่มันจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งที่เป็นสูตรหลักหน่วยล่องใต้หรือว่าสูตรหลักหน่วยล่างนะที่ทำออกมาได้ที่ x9 นะรอบที่แล้ว x8 มา28รอบนี้ x9 เพราะฉะนั้นถ้าจะวาง เป็น29มันก็มีโอกาสได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแอดมินบอกไปแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะมาได้ทั้ง2992นะคะก็คือถ้าให้วัดดวงวัดใจถ้าให้แบบว่าเลือกแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะ 1% ใน 100% นะสำหรับล่องใต้อย่างเดียวก็คงจะเลือกที่นะคะในส่วนของ29นั่นเองนะไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะเห็นด้วยหรือไม่แล้วก็เป็น ในส่วนของชุดเด่นนี้ด้วยนะคะ ท่านใดให้29มาบ้างนะคะสำหรับชุด2ตัวนะคะเดี๋ยวแอดมินลองเปิดข้อมูลดูนะคะก็อย่างที่บอกนะจะมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่มี FC ส่งมาให้แอดมินนะเขาบอกว่าเป็นเลขลับวงในหลุดมาจากผู้ใหญ่ใจดี2ตัวนะคะรอบที่แล้วให้28มาล่องใต้28รอบนี้ให้ตัวเดียวมาที่29นะคะก็ถือว่ามาตรงกับการวิเคราะห์ของเราอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ในสูตรหลายๆอาจารย์นะอย่างเช่นแอดทอนตำราพารวยนะในสูตรของหลัก10ล่างชนตัวเดียวที่รอบนี้3กับ9นะรอบที่แล้วชน2ตัวเดียวถือว่า2มาที่28นะหลัก10นะล่องใต้แต่ว่ารอบนี้ชนถึง2ตัวนะก็คือชนที่3กับ9นะเน้นที่หลัก10มันก็จะเป็นชุดใน สูตรใน สูตรที่ว่า 3x กับ 9x นะล่องใต้เนาะมันก็จะมาสอดคล้องกับ92ที่แอดมินว่าไปแต่ถ้า3มาจริงๆในชุดของเลขเด่นก็จะมีชุดรองที่เป็นเลข3อยู่เหมือนกันนะที่มาชนสูตรนี้ของแอดทอนก็คือ ถ้ามา 3x ก็จะมีรูปแบบที่ว่า30แล้วก็32ที่ว่าไปนะที่เป็นชุดรองนั่นเองนะคะนี่ก็คือข้อมูลที่แอดมินลองนำไปเทียบกับหลายอาจารย์ที่ให้ในส่วนของล่องใต้มาแต่ว่ามันจะมีความขัดแย้งกับบางอาจารย์ที่นำเสนอไปใน EP ที่แล้วก็คือเลขมีที่มาของเซียนหนองบัวลำพูที่บอกว่าเข้าในส่วนของล่องใต้มา3รอบติดแล้วตั้งแต่รอบ21รอบ46แล้วก็มาล่าสุดรอบ28ซึ่งรอบใหม่1กันยายนนี้ก็จะเห็นว่าเขาให้มาคือตัวเด่น1กับ5ดับที่เลข8เนาะตัวดับที่เลข8เนี่ยก็ไม่ติดเด่นไม่ติดตัวเด่นแล้วก็ไม่ติดตัวรองของเราอยู่แล้วนะแต่ว่าตัวเด่นไม่ชนนะคะเพราะว่าเด่นของเรา9รอง0 2 3แต่ว่าเลขมีที่มาคือ1กับ5ก็คือแบบว่ามันจะไม่ชนกันเลยสำหรับรอบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าดูชุด2ตัวแล้ว1 2 1 3นะคะ5 4แล้วก็5 7ก็ต้องบอกว่าไม่ชนแสดงว่ารอบนี้เซียนนะคะหนองบัวลำพูเลขมีที่มานะคะอาจจะขึ้นบนหรือเปล่าหรืออาจจะหลุดหรือนะการวิเคราะห์ของเราอาจจะหลุดเนาะมันจะมี ไม่ใครก็ใครแหละที่จะต้องหลุดนะสำหรับรอบสอบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองพิจารณากันอีกทีหนึ่งเนาะนะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกนะคะแอดมินก็วิเคราะห์ให้ตามนี้สุดความสามารถและหวังว่าท่านผู้ชมจะให้กำลังใจพวกเราต่อไปนะคะสำหรับนะคะหลายๆท่านบางท่านก็ Super Thanks นะร่วม donate กันเข้ามาต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนนะคะ ช่องของเรา YouTube ก็จะมี ฟังก์ชันให้สนับสนุนนะก็คือการสมัครสมาชิกนะรายเดือน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของการ donate โดยการกดนะปุ่ม thanks นั่นเองนะคะ ก็สามารถสนับสนุน donate เข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใน EP ต่อไปต้องบอกว่าหลายแนวทางห้ามพลาดสำหรับวันนี้ เพราะว่าเข้มข้น และเป็นแนวทางที่เข้าบ่อยเดินดีที่คัดสรรมาฝากอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใน EP ต่อไปรวมถึงการวิเคราะห์ในส่วนของขึ้นเหนือจะได้ตัวไหนอย่างไรติดตามใน EP ต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ